ไปซื้อ หัวอาหาร ให้ ปลาเราดีกว่าพี่น้อง นี่ร้านหัวอาหารอยู่นี่
นี่ไปเดินสำรวจอะไรเนี่ย
เอ้าเราจะซื้อหัวอาหารซะหน่อย โอ้โหต้นไม้ นี่แกทำเล่นๆนะเนี่ยไม่ทำจริงนะเนี่ย ในต้นกัญชามีหรือเปล่าพี่น้องไม่มี
กัญชามันยังไม่ได้เพาะวันนั้นมันมาถามมัน
ไม่มี เอาเลย
พ่อรุ่นนั้นมันตัดมาให้แม่มันกิน
เอา อย่างนั้นเอาไอ้หัวอาหารสักโลหนึ่ง เอาไปให้ปลาให้ลูกปลา
จ้ะ
วันนี้ลูกชายไม่ได้มาให้พ่อมาแทน
ลูกชายให้พ่อมาแทน
อาหารที่จะอยากจะซื้อพวกอาหารเป็นกระสอบก็มีขายร้านนี้มี ทุกอย่าง อาหารปลาอาหารแมวอาหารหมา ปลาเล็กปลาใหญ่ มีครบทุกอย่าง ต้องมาที่ตลาด วัฒนานันท์อยู่ซอยกำนันปัง ตลาดฝั่งโขงของเรานี่เลยครับ โอเคครับท่านใดที่สนใจ จะติดต่อร้าน อาหารปลาอาหารหมาอาหารแมว อาหารนกอาหารเป็ดอาหารไก่นี่ต้องติดต่อได้ที่ร้านนี้เท่านั้น ดอกไม้แกก็ไม่ได้ทำขายหรอกแกทำโชว์ทำดูสวยงามขายด้วยเจ๊ทำขายด้วยเนี่ย
ก็มีขายไง
อ๋อ
ขายก็มาฝากขายเด็กๆมาฝากขายกัน
อ๋อเหรอ อ๋อถ้าใครอยากได้ต้นไม้ก็มีแกบอกว่าขายด้วย แต่วันนั้นผมเอาต้นไหนกัญชาแกไปทั้ง4 ต้นนู่น เอาไปเล่นหมดแล้วแกบอกว่าลูกหลานก็ไม่ได้ทำอีก นี่มีต้นพริกด้วยนี่พริกนี่ อันนี้ต้นพริก นี่พริก อาหารเท่าไหร่ป้าอาหารโลเท่าไหร่
55
55 บาท เฮ้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยช่องนงดอนเมือง ชาแนลครับผม นี่โตแล้วพริกเรา โอ้โหนี่
แก้วเบี้ยวันเนี่ยอ๋อ
พริกกระเหรี่ยงนะเนี่ย อย่าแก้วต้องแกต้องให้กระถางเนี่ยให้มันเป็นของปุ๋ยของมันเลย
สวยจัง
เอาดินมาใส่เพิ่มอีก
เมื่อกี้เราเก็บไปเก็บไปใส่แกงแค
ให้มันเต็ม โอ้โห อยากจะเอาไปทำกินอีกเนาะ
แกงแคได้ใส่ใบพริกมันจะอร่อย
คือต้นอะไรนะแก้วเนี่ย
อะ
มันออกดอกสวยจังวะ
เนี่ยคุณนายเนี่ยโอเคเอา
ไม่ตัวนี้ต้นอะไร
ไหนต้น
ขยี้ขยี้
ไอ้ต้นไหน
แก้ว
ก็เนี่ยบิมบี้เนี่ย
เนี่ยเหรอเนี่ย
นี่เนี่ยเออไม่ใช่อันนี้
ต้นนี้เหรออ๋ออันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่นี่ต้น
นี่คือต้นอะไรเนี่ย ที่ป้าถามเนี่ย
ก็ดีมาก
ว่าอะไรนะ
แต่ต้นเลยต้นเป่าตั้งอ่ะ
ก็จำไม่ได้
เขาจะไม่
คุณนายเอาอันนี้ไปแล้วก็ถามซื้อมาเนาะ
กระเป๋าตังค์เหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้
เอากระถางซื้อมาให้แก้วเลย
เย
โอ้ไม่ใช่ต้นยาง
อืม สวยจังเลย เอ้าไอ้นี่มันงูเขียวหมดเหรอ โอ้โหน่ากลัว
เอากระถางมาแก้วพ่อให้
ยายถามจริง
แก้วจะพ่อให้
ถามจริงต้นอะไรแน่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
กระเป๋าตังค์
โอ้นี่เหรอกระเป๋าตังค์
ไม่ใช่ดอกง่ายๆนะเนี่ย
โอ้หายาก
คุณนายเอากระป๋องมาเดี๋ยวป้าแก้วพ่อให้นะ
กระเป๋าตังค์
มันจะมีขาย
เลย โอ้ นี่พริกเรานึก
ลูกสาวมันบน
ผมนึกว่าตายหมดแล้วเนี่ย
ลูกสาวมันบนป้าแก้วปลูกนั่นปลูกนี่
เอาปุ๋ยมาใส่
ใช่ฟังสองมือมากมันจะตายไงทีเดียวมันจะตายไปทีแล้วปลูก
สวย ไม่ใช่ดินเอาดิน ต้องใส่ดิน
เราตัดทั้งก้นนะก้นมันเราเจาะมาแล้ว
แล้วไปใส่ปุ๋ย โอ้โตแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เราใบแกงใส่กิ่งแค่หน่อยมันหอม
เออใช่